พี่น้องเอ้ย ขี่รถไปกับพ่อใหญ่อยู่ดีๆ ยางฮั่วพี่น้องจ้า แม่นเนาะ อีหลีพี่น้องเอ้ย ซวยอีหลีมื้อนี้ เนี่ย ยางฮั่ว แต่ว่ามาร้านแล้วนะ ร้านซ่อมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นะ ร้าน
สันเสร็จแล้ว สัน
I will, as always.
มาแล้ว มาฮอดร้านแล้ว ร้านปะยางรถพี่น้องเอ้ย ขี่ไปขี่มาแล้วเฮ็ดจั่งใด กำลังสิกลับพอดีพี่น้อง แล้วธุระพอดีเลย กำลังสิกลับ อยู่แถวนี่ล่ะพี่น้อง อยู่วัด แถววัดปลายแหลมพี่น้องจ้า นะ แถววัดปลายแหลมพอดีเลยนะคะ วัดปลายแหลมเชิงมนนะคะทุกคน ไคแต่ว่าขี่อันรถลงมา ไคแต่ว่าอันร้านปะยางรถยนต์ รถใหญ่อยู่อันใกล้ๆนี่พี่น้องนะคะ จั่งแม่นแล้ว จั่งแม่นโพดพี่น้องเอ้ย นะ อันนี้ทางเข้าวัด นี่พี่น้องนะคะ ทางเข้าวัดปลายแหลมนะคะทุกคน นี่ ประตูซุ้มทางเข้าวัดพอดีเลย หม่องซ่อมมันรถ หม่องซ่อมรถใหญ่ โอ้ย นักท่องเที่ยวเพิ่นเข้าไปดีๆ พี่น้อง นักท่องเที่ยวพุ้นนะ ทางเข้าวัดพี่น้อง เนี่ยวัดปลายแหลมนะคะทุกคน นี่นะคะ ป้ายเพิ่น พี่น้องเห็นป้ายบ่ เมื่อกี้สาวเดือนมา มาดูดูพี่น้อง นี่มากับพ่อใหญ่หลายเทื่อเลยเด้ วันลอยกระทงนะคะ ลอยกระทงเวียน ลอยกระทง แต่ว่าเวียนเทียนบ่ได้มา ลอยกระทงแล้วก็แบบว่าบุญประจำปีเขาเจ้าจั่งซี้นะพี่น้อง สาวเดือนก็มาอยู่ กับน้องสาวก็มาบ่อยนะ ทำบุญดุดุ ทำบุญโลงศพ บ่ว่าสิเป็นเอาอาหารเฮ็ดปลาตามมัน คือจั่งวัด วัดทั่วๆไปล่ะพี่น้องนะ ก็สิมีอันทำบุญ ถวายสังฆทานหรือว่าเอาอาหารเฮ็ดปลาจั่งซี้นะพี่น้อง คือกันนะ กับวัดอยู่บ้านเฮาก็ได้ พาชมบรรยากาศ นี่
Years older the tires anyway. They look good. They look really good. They're not
I order four new ones.
Yeah.
<laughs> No.
Yeah, over 3 years old, you're not insured.
เอาหม่องนี้ทางลัดเข้าไปวัดได้อยู่เด้เนาะ เห็นไหมพี่น้อง นะ ทางลัดเข้าไปวัด นะ แล้วบัดนี้พี่น้องจ้า นะคะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ รอเติมลมอยู่พี่น้อง สิกลับแล้วล่ะ พี่น้องกลับแล้ว แล้ว แล้ว กลับบ้านนี้เฮา Going home. ป๊าด จักโมงแล้วพี่น้อง เกือบ 6 โมงแล้วบ่จ้า มาตั้งแต่บ่าย พี่น้อง มาตั้งแต่บ่าย 2 กว่าพี่น้อง เกือบ 5 โมงกว่า เกือบ 6 โมง กำลังสิกลับ แต่ว่าเพิ่นก็เปลี่ยนเร็วอยู่พี่น้อง ไคอยู่ ไคอยู่ กลับก่อนพี่น้องเฮาบาดนี้ไป เบิ่ง พี่น้องเอ้ย การจราจรยามแลงก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอา สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า